สวัสดีครับวันนี้จะมาอัปเดตสวนผลไม้ ป.ปลา อี พี สองครับ
สูงเท่าเอวแล้ว
หลังจากไม่ได้มาหลายอาทิตย์มีต้นไม้วัชพืชขึ้นเต็มเลยค่ะ
ขอดูหน่อย
มันอยู่ในนี้กันหมด
น้ำเต็มบ่อเลย เปปเปอร์ตักลูกอ๊อดจากที่บ้านมาปล่อยด้วยค่ะ
โอ้เยอะมาก แล้วนะครับ
ไอ้ขอดูขอดูหน่อย
หนึ่ง
โอ้โห มีขายังเนี่ย
หนึ่ง มีแล้วครับหนึ่งสองสามไปเลยครับปึ้งว่ายไหมครับว่ายครับว่ายครับ
อยู่เฉยๆครับ เดี๋ยวมันมาส่อง โอ้ยเหมือนปลาเลยอะ
อือฮะ
ไหนขอดู อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
นี่นี่นี่อยู่นี่ It's okay มันเหมือนปลามากกว่าเลยอะ
มันเหมือนปลา
อาโยน
หนึ่งสอง
โอเค
สามลงไปแล้วครับ ปึ้งว่ายครับว่ายครับว่ายครับ
โอ้ยมันว่าย
มาเหมือนปลาข้างบก
ปล่อยลูกอ๊อดเสร็จแล้วต้องมาจัดการต้นวัชพืชที่ขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ ด้วยอุปกรณ์อันน้อยนิดมีแค่กรรไกรกับเสียมค่ะ ก็เลยต้องใช้เวลาตัดนานหน่อย พอดีได้ต้นมะพร้าวพันธุ์ใหม่มาจากสมุทรสงครามค่ะ ขับรถผ่านสวนมะพร้าวของคนอื่น ต้นเขาเตี้ยแล้วลูกดกมาก เลยขอซื้อพี่เขามาสิบต้นค่ะ
วันนี้เลยจะมาลงเพิ่มกัน
เอากรรไกรตัดชับๆเลยครับ
เฮียครับ
รดน้ำกันครับครั้งนี้ได้เครื่องรดน้ำมาใหม่อากงให้ยืมมาครับดีมากเลย
เคลียร์ต้นไม้เก่าเสร็จก็เริ่มลงต้นไม้ใหม่ต่อเลยค่ะ
ขุดขุดดินครับ ดินแข็งเหมือนกันนะครับเนี่ย
อยากลงมะพร้าว
ไปเอามาอีกลูกอยู่ในถุง
มักไป ขุดดินยากเหมือนกันนะครับเนี่ยไปเรียกป๊าป๊ามาขุดป๊าป๊าอะไรก็ขุดเก่งมากเลย
ขุดขุดขุดกระโดดกระโดด ดินจะแข็งไปไหนเนี่ย ขุดเสร็จแล้วก็เอามะพร้าวมาลงก็เอาดินกบกบกบตบตบให้แน่นนิดนึงก็เสร็จแล้วครับ
ตักน้ำแล้วก็รดน้ำตักน้ำแล้วก็รดน้ำเหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ต้นสุดท้ายแล้วเย้
ไปฝนตกแล้ว
ดินเสร็จแล้วต้นเป็นใจลุงๆที่ขุดไว้เลยกบดินแล้วเหยียบเหยียบเหยียบ
เปอร์เดี๋ยวมาไปอีก ออกมาเร็วจับมัน
เสร็จแล้วครับ
ไปเลยดีบักไปไปจับเด็กไปจับ
ว้า วจะเต่าลองเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยจับเบาๆ
ตักน้ำรดน้ำอีกแล้วครับ ฮ่าเสร็จสักที เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาดูสวนผลไม้ ป.ปลาใหม่นะครับลืมกด subscribe และกดแชร์ให้หนูด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย